ค่ะวันนี้จะพาไปหาเกี๊ยะนะคะ เกี๊ยะก็คือนี่เลยค่ะไม้สนเนี่ยค่ะ ที่มันแห้งแล้วนะคะ มันก็จะมีน้ำมัน
ที่ไข่ลูกหลักละได้เนี่ย
นี่นะคะ เดินขึ้นดอยแบบนี้เลยนะคะ
จะไม่นะนะกูหมอเนาะ ป้า
อันนี้คือชุดไปหาเกียร์นะคะ มีกระเป๋านะคะ รองเท้าบูท มีดนะคะ เตรียมพร้อม
นี่ยังไม่ใช่นะ
สำหรับการลุยป่านะคะ เหนื่อยแล้วค่ะ
ที่จะ
นี่เป็นทีมงานนะคะ ที่จะไปหาเกี๊ยะกันนะคะ คุณครูมินนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ นี่ ดอยขึ้นดอยจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ความชันประมาณ 60 องศาครับ เหนื่อยแค่วะ
อีกสองคนอยู่ข้างบนนะคะ
เฮ็ดแบบจริงจังนะเนาะ
โอ้ยดอยสูง
ต้องไปไล่เราน้ำเขานี่บ่ได้กินเนาะ
อีกนิดเดียวค่ะ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว เหนื่อยมาก ฮ่า ป่าทั้งนั้นเลยนะคะ เจอแล้ว เจอแล้ว
เหมาะอยู่แต่มันบ่พอ
นี่ดูนะคะ
จะป้อเกยหน่อย
ดูเนื้อข้างในของมันจะเป็นน้ำมันมันๆแบบนี้นะคะ ก็คือต้องรอให้ไม้มันผุแบบนี้นะคะ
ใช่จะบอกมาได้นั่นน่ะสวย
หน่อย
อันนั้นก็ใช่นะคะนั่น
งามกว่าคนอันนั้นอ่ะ
ได้อยู่นี่จะดังไฟนี่
ได้หรือไม่แค่ได้
นี่นะคะ
กันเท่าไหร่
ทำไมมีดเรานี่ยี่ห้อดีจัง
เออนั่นน่ะแม่รับไปได้มาเลย ลองโตไปเชื่อกูได้ตรงนี้
นี่
อันนี้
นี่ใช่หมดเลยนะคะ
ใส่มันทั่ว แค่ที่ได้เอาไว้
อะไร
เดี๋ยวใส่กระสอบ แล้วก็เบรกลงไป
ลองให้ฉัน ลองให้ถือเวลาก่อนเนาะ ตามนี้นะ ลองให้ถือเวลาก่อน no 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 เออ
ทุกคนเล่นลูกเก็ตตรงนู้นด้วยบอกว่า
ตันตันโนมาลอยกันโตตะลอปนเกล้าไอพันโด นี่ที่เรียก
ได้ฟังเพลงด้วยนะคะ
ว่าอีโลบะขว นี่เลยคนคูตื้นมาบูด้วยเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
ทำไม
โอ้ นี่นะคะ เป็นขอนไม้เกี๊ยะนะคะ
อ๋อนี่บ่แม่น
นี่ใช่หมดเลยนะคะนี่ ผุแล้วนะคะ เปลือกน่องผุแล้วก็จะเหลือไส้ตรงกลางมัน
เขาเรา
แล้วก็จะเอานี่
หรอก็มีพี่วะ
ครู
แล้ว
อันนี้เอาไปจุดไฟนะคะไปอ่อยไฟนะคะ เชื้อไฟ
โอ้ยนี่มอดาวเว้ยอีดักแค่เลย
วันนี้ มาคนละข้าง
ที่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรคะ
โช
อะไรนะ
โช
โชนะคะโช ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าโชนะคะเกี๊ยะ
เนาะ
นี่สีแดงเลยนะคะเนี่ยน้ำมัน
เปลี่ยนกำลังผลมา
อันนี้เป็นซากไม้นะคะ
สั่นหนาวแล้วล่ะป้าบอกที่ซ้ายกันแล้วล่ะ
ที่มัน หักเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วเราก็เอาไปใช้ในบ้านนะคะไม่ได้เอาไปขายนะคะ นี่นะคะดูเนื้อของมันนะคะจะเป็นน้ำมันสีแดงเลยนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะกลิ่นหอมน้ำมัน นี่ ใช่หมดเลยนะคะ
ปีดาเอาไปเนาะทั้งกลางนี่ให้ครูวาเนาะ
นี่ นะคะ ถ้าเราไปซื้อนี่ มันละ20 บาทนี้ได้ 2-3 ซีกเล็กๆนะคะ
มันไปปนมากกับ
นี่นะคะ
ของคนราชเก่ง
น้ำมันทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ป้าเนี่ยคุณมีแต่เทคนิคคุณมีอะไร ทำไร มันถูกแล้วแหละ
งามมาก ฟังเสียงลมนะคะ
ใส่ให้มาเลี้ยงอย่างนี้นี่ กลุ่มละ500
เนี่ยสักเก็บไข่แล้วเลยนอนตัวซื้อแล้วแหละ เกียร์บาเกตพัน
แล้วนะคะ
กันแล้วนะคะมีแต่คน เก่งทั้งนั้นเลย
ขาลงนี่สบายหน่อยนะคะเพราะเป็น ทางลงค่ะ หญิงแกร่งนะคะ2 ท่อนนะคะคนเดียวนะคะ สุดยอดมาก
เป็นอะไรก็ได้
พักเหนื่อยระหว่างทางนะคะยังไม่ถึงนะคะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วใกล้ถึงจุดหมายแล้ว
ได้ที่กระสอบ2 3
3 กระสอบ 4 กระสอบ มันเป็นหมอแขนนี่